ชุด 4x4 ครับวันนี้2ชุด3ชุดกับชุดนี้นะครับ นี่ครับชุด 65,000 บาทนะครับชุดนี้ พระอาจารย์มารับแล้วก็1ชุดนี้ก็กำลังเตรียม นี่ก็กำลังเอามิกมาใส่นี่ก็1ชุด ชุดนี้ก็ 4x4 กับ2ชุด ตัวนี้ของชุดนี้นะครับตัวนี้ชุดนี้ครับตู้ เตรียมส่งมอบครับวันนี้ นี่ครับ 65,000 บาททั้ง2ชุดเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะบิน power amp MTC 1800 1แท่นครับ แล้วก็ลำโพงเป็นรุ่นนี้นะครับลำโพง 18 Pro 2 นะครับลูกค้านะครับที่สั่งจองบอกแล้วว่าอัดแน่นๆครับนี่เราลองกับแอมป์มาหลายรุ่นมาแล้วนี่ครับนี่ครับอยากให้ลองดูกันตัวนี้ครับ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับบรรยากาศช่วงเที่ยง ครับนี่2ชุดอุปกรณ์ต่างๆครับเตรียมเดินทาง ส่งมอบลูกค้าเลย พี่น้องทางใต้นะครับสัปดาห์หน้าพบกันนะครับพี่น้องทาง โซนภาคใต้นะครับสัปดาห์หน้าพบกันแน่นอนครับนี่ ชุดนี้ครับนี่อุปกรณ์เครื่องเสียง นี่ก็กำลังเตรียมชุดเครื่องครับทีละชุดทีละชุด นี่ครับ เสียงกลางเป็นรุ่น ลำโพง 12 นิ้วทีเด็ดเมืองอุบล 400 วัตต์นะครับ ไว้ประมาณ 2 นิ้วครึ่งกับ 3 นิ้วเลยตัวนี้ครับ แดม unit คอม 44 network ในตัวลำโพง 400 วัตต์ครับตัวนี้ ทั้งหมด 4 ใบนะครับแล้วก็มี sub bass ที่เป็น BB นะครับคานที่ครับเป็น BB นี่ดอกลำโพงเป็นรุ่นตัวนี้ครับ 1,200 วัตต์ครับตัวนี้ นี่แม่เหล็ก 2 ก้อน นี่ก็อีกหนึ่งชุดครับนี่อีกหนึ่งวัตต์ก็จะเป็นชุดนี้ครับ นี่ก็ตั้งเตรียมชุดเครื่องชุดอะไรครับ นี่ก็เป็นเทอร์โบครับตัวนี้นี่ก็อีกหนึ่งชุดนี่ครับ นี่ก็อีกหนึ่งชุด นี่ครับ2ชุดออกพร้อมกันครับนี่ ครับ <laughs> หัวแจ็คป่ะครับ
แม่นหัวสามขาอยู่นั่น
อ๋อครับครับมีครับผมครับ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดครับ 4x4 วันนี้ อัปเดตโปรดีทีเด็ดครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะวันนี้ ครับ 4x4 โปรโมชั่น 65000 นะครับ นี่เป็นเซตนี้ครับนี่ อาจารย์เพิ่ม ไมค์ลอยตัวนี้นะนี่ครับนี่เพิ่มเป็นไมค์รุ่นจูนขึ้นได้ เพิ่มเป็นไมค์รุ่นจูนขึ้นได้ตัวนี้นี่ครับเพิ่มไมค์ นี่ครับนี่ชุดหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งชุด ลูกค้าก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับชุดนี้ก็กำลัง เอาหัวเครื่องมา เตรียม packing ครับ ไงป๋าตอง
ครับกำลังรอ
ปกติไหมป๋าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นป๋าทำไมหน้าดำป๋า
เขาเอา ท่อไอเสียมาทา
ไปมุดท่อใช่ไหม
หมดท่อครับ
ผมบอกแล้วอย่ามุดท่อนะป๋าตองเมื่อวานนี้
ฟ้าปิดมันนึง
2ชุดแล้ว 4x4 แล้วทั้ง2ชุดนี่ครับ
เรียกฟ้าเครื่องรถ
โอ้ฟ้าปิดแล็กตัวนี้
นี่
นี่ครับนี่พระอาจารย์ก็มารับชุดเครื่อง นี่กำลังเทสระบบครับ
สายไม้แบบนี้มีบ่
มีครับมีครับ อาจารย์ใส่หลายหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมเบิ่งให้ครับเอายิบ
10 เมตร 10 เมตร
เอาสายนี่พี่สาย
9 เมตรมันไกลไปเลย
สายไหมบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวอันพอเอามายิบก็ได้เลยครับ เอาต่อกันได้พอเลย นี่ครับ นี่ครับสาย
มันจักเม็ดเลยนี่มันจักเม็ด
มันจังเมตรครับนี่
ประมาณ 20อยู่บ่ครับ2 เมตรกับ30-40 เมตรจะบ้างครับตัวนี้ครับ พอเอาที่ครับเส้นหนึ่งพอป่ะครับ
มัน
ประมาณ20 เมตรครับตัวนี้20 เมตร
นี่เป็นแบบนี้
ครับ ตีก็ใช้ไม้ครับตีก็ใช้มิกได้อยู่อีก2 ช่อง พอไปเลยครับผมถวายอาจารย์มา พอไปใส่2 เส้นเลยก็ได้ครับ ครับ
เอาไม่เฮาเส้นหนึ่งไปยัง
ครับ นี่ครับอาจารย์แม่ก็เลยครับ
เอาไม่ค่อยเส้นหนึ่ง
เพื่อเส้น
มีสองเครื่อง
เดี๋ยวลองครับอาจารย์ครับ อู้สายยังดีครับนี่ครับนี่ครับอู้นี่ครับสาย
เอาสายลำโพง
นี่ครับ สายอย่างเดียวนี่ครับนี่ครับ
แบบดีเลยนี่
สายแบบดีครับนี่ครับ นะครับสายให้อาจารย์ไปใช้ที่วัดนะครับสายลำโพงสายสัญญาณ ตัวนี้ก็เป็นชุดนี่ครับเราเตรียมอุปกรณ์นี่ครับ
สายลำโพงเอาแบบน้อย
นี่ครับ ครับนี่ครับสายพอนี่ครับ 1.5 แล้วก็
นี่
2.5 ครับ
อัน 1.5กับพ่อครับ
ครับ ครับ เบียดจะเป็น2ตัวใหญ่พอเบียดแล้วก็เบอร์สายเสียงกลางเขาเส้นหน่อยกันเลยครับเสียงกลาง
ไม่ผมจะไปใส่ลำโพงตัวน้อยอยู่วัด
อ๋อได้ครับได้ครับโอ้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวดูครับ อ๋อครับครับผมนะครับครับ
ก็เอาไว้พร้อมเลยเนี่ย
ครับครับผม กำลังเตรียมครับ ย่ามพระอาจารย์ เอาชุดที่ออกมาก่อน
3
นี่เอา4x4นี่ออกมาก่อนครับ นี่ก็4x4ครับ
เป็น15 เมตรเอา2 เมตร
นะครับ ขอติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับเตรียมขึ้นรถเอาป๋าตองยกตัวมาป๋า
ครับปู
วันนี้ปกติไหมป๋าตอง
ปกติครับ
ปกติ
เรียบร้อยครับ
นี่4x4ครับนี่ขึ้นรถพร้อมกันครับ นี่เราเทสเสียงก่อนเดียวนี้ครับนี่ครับ
เรื่องว่า
ครับผม เราจะมาซ้ำกันครับอาจารย์ ครับ ขั้นคดหน่อยคดใหญ่บ่
เออนี่ก็เอาเจ้าขางนี่เหรอ
กดแล้วกดใหญ่
จับนี่ก่อน
มึงมาเจ้า
เอาลองเสร็จแล้วขึ้นรถครับนี่ไปขึ้นรถครับตัวนี้4x4ก่อน
แม่นอยู่อ๋อ
ไปชุดนี้ก่อนครับ แล้วก็ชุดนี้ต่อ
ตีนมันไม่เอาอยู่บ่
ชุดนี้ครับนี่กำลังเตรียม
ยังค่ารถอยู่ครับ
ครับครับผมได้ครับผม ครับ พระอาจารย์เขาไปนั่งเขาได้ห้องกันเลย ครับ
ตีนนี่เอาอีกชุดหนึ่ง
ครับผมได้ครับได้ครับโอ้ครับผมได้ครับได้ครับเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ
เอาเฉพาะตีนมัน
ครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับชุด 4x4 ครับชุดนี้ อาจารย์เพิ่มเป็นไมค์รุ่นจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ชุดนี้ครับนี่ 65,000 บาทเอาเพิ่มเติมอุปกรณ์ไมค์อุปกรณ์ต่างๆเอ้าไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับชุดนี้ครับอัปเดตสดๆกันวันนี้อัปเดตที่อุบลราชธานี นะ 14 พฤษภาคม นะครับ 4x4 วันนี้ น่าจะ1 2 3 ชุดพร้อมกันเลยครับวันนี้ นะครับ วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์ เนี่ยลำโพงโค้งรออุปกรณ์ต่างๆเอาฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะโปรดีที่เด็ด3 ชุดนะป๋าอาจารย์เพิ่มอีก1 ชุด เนี่ยออกพร้อมกัน3 ชุดแล้ววันนี้นี่ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดีเทที่อุบลราชธานีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ